มาสวัสดีครับเจอกับผู้กองเจตอีกแล้วเนาะอ๋อผู้กองก็เพิ่งเคลียร์คดีเสร็จไปคดีหนึ่งนะครับผมก็ตามที่ผู้กองเคยลงไว้เนาะวันนี้เดี๋ยวผู้กองจะมาสอนวิธีการตะไบหูนะครับผมก็ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ เห็นในคลิปก่อนนะเดี๋ยวผู้เดี๋ยวคลิปนี้ดูผู้กองจะทำให้ค่อนข้างละเอียดกว่านิดนึงนะครับนี่ฮะก็ใช้ เลือกตะไบเบอร์เล็กมาสักเบอร์หนึ่งเนาะมามาบากร้อยก่อนนะครับผมบากร้อยลักษณะนี้นะมันก็จะเป็นเส้นลักษณะนี้ครับเพื่อนๆถ่ายไปทางนี้นะฮะถ่ายไปที่ทางเดียวนะฮะ มันจะเป็น ตามสันขอบ ขอบขอบองค์พระเลยนะครับผม นี่ฮะก็ทำทั้งสองข้างครับเพื่อน ทำให้ต่ำกว่าตรงหูนิดนึงเนาะเพื่อนเห็นเนาะอันนี้เนาะอ่าตรงนี้ก็ได้ นี่ฮะ นี่ฮะจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะเพื่อน อ่าหลังจากนั้นปุ๊บบางหูเสร็จก็ใช้ตะไบเบอร์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะเพื่อนๆก็ แทงเข้าไปครับ นี่ฮะแทงด้านข้างก่อนเนาะ นี่ฮะ ก็เนี่ยแทงลักษณะเนี้ยมันก็จะไม่เกินรอยที่เราบากตั้งแต่ตอนแรกนะก็บากเข้าไปฮะคล้ายๆเป็นอ่าให้มัน ให้มันกลมๆฮะตามความรู้สึกเราที่ว่าสวยเนาะเพื่อนก็ต้องค่อยๆหัดทำนะฮะ ใหม่ๆก็อาจจะเคอะเขินนิดนึงเนาะการใช้ตะไบฮะเพื่อนเพื่อน นี่ฮะ ผู้กองก็จะเล่นขอบก่อนครับผมให้มันกลมลักษณะเหมือนคล้ายๆลูกอมอะฮะมันก็จะมีเชฟของมันเนาะหูบัว นี่ฮะ นี่ฮะเพื่อนมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ นี่ เนี่ยก็ตะไบไปครับให้มันรู้สึกว่ากลมๆมนๆนี่ฮะเนี่ย ง่ายๆครับ ค่อยๆทำครับเพื่อนแรกๆอาจจะยากหน่อยนี่ฮะนี่ก็ได้ข้างหนึ่งนะเพื่อนเห็นไหมต่อไปผู้กองจะอีกข้างหนึ่งนี่ฮะผู้กองก็บากไปแล้วเนาะแล้วก็ตามรอยที่เราบากเลยฮะอย่าให้เกินร้อยบากนะ หรืออาจจะฉลับได้นิดนึงก็ไม่เป็นไรครับผมต้องค่อยแต่งๆกันไปนะนี่ฮะ นี่มันมันก็จะบากเข้าไปอย่างนี้นะผู้กองก็เนี่ยค่อยๆแต่งไปครับผม นี่ฮะนี่ก็ตามรอยบากเห็นไหมผู้กองก็จะเริ่มด้านข้างแล้วค่อยๆไล่ไปตรงกลางครับตรงกลางก็จะเป็นลักษณะก็จะสูงกว่าด้านข้างนิดนึงเนาะ ค่อยๆดูไปครับเพื่อนยาวนิดนึงนะ สำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่คล่องหรือว่ายังยังตะไบหูไม่เป็นเนาะ นี่ฮะผู้กองก็จะไล่ๆไปเห็นไหมเพื่อน แล้วก็ดูว่าว่าตรงเปล่าอ่า โอเคฮะเริ่มเริ่มตรงละ นี่ฮะ เห็นไหมเพื่อนมันก็จะมันก็จะตามรอยบากเลยครับผม ผู้กองก็เจ็บหัวไหล่ครับช่วงนี้ก็ขยับแขนขยับอะไรไม่ค่อยได้เนาะ นี่ฮะ อ่าเรียบร้อยแล้วเพื่อนครับต่ออันนี้อันนี้ผู้กองตะไบเสร็จแล้วเนาะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับต่อไปก็ใช้กระดาษทรายครับผมขัดเนาะให้เกิดความเรียบครับผม ขัดเสร็จแล้วก็ก็ไปขัดเงาก็เสร็จเรียบร้อยเนาะขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับ